สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ
แนะนำตัวละคร ริปเปอร์ สตรีโหด เป็นนักฆ่า ไม่สิ เป็นฆาตกรต่อเนื่อง ที่ฆ่านายทหารและครอบครัวของมหาอาณาจักร มีบันทึกว่ามีผู้เสียชีวิตหลายคนเกินร้อยครอบครัว เธอนั้นเป็นฆาตกรหญิง ที่อยู่ในมหาอาณาจักรที่กำลังอยู่ในช่วงวิกฤตสงคราม เธออาจจะเครียดที่เกิดสงครามก็ได้ หรือสามีเธอได้ไปตายในสนามรบ ไม่ได้รับการช่วยเหลือ เธอก็เลยแค้น อาจจะใช่เช่นนั้น เธอเป็นผู้หญิงที่แต่งตัววาบหวิว เธอชอบออกไปตอนกลางคืน หาเหยื่อ แล้วก็ฆ่าทิ้งเสีย เธอนั้นรอดตัวยิ่งกว่าแจ็คเดอะริปเปอร์อีก เธอนั้นก็มีฝีมือในการฆ่าคนอย่างเยือกเย็น ไม่มีคนไหนจับเธอได้ แล้วก็เป็นที่หวาดผวาสำหรับคนในมหาอาณาจักร แต่ว่าหลังจากจบสงครามไปเธอก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย